สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขุสุคนจ้ามื้อนี้พี่แรมมี่กะมาโลกาโอ้ยบ่แม่นบ่แม่นมาโลกา <laughs> มื้อนี้พี่แรมมี่มาหว่านกล้าจ้าพี่น้อง
มาวางกา
มาหว่านกล้าข้าวเหนียวจ้าเอาไว้ถ้าไปดำนะพูนพี่น้องปีนี้มันนั่นมันผายบ่ได้เพราะว่าฝนมันตกเลง แล้วน้ำอยู่นะมันก็หลายพร้อมจังซี่นะ
ทำดี
ลดลงบ่ได้พี่น้องเราก็เลยจำเป็นต้อง มาหว่านกล้าจ้ะพี่น้อง
ได้ผู้ซอยมันจะใส่
นี่เด้ผู้ซอยมาจากสกล
เต
<laughs> จ้างมาแต่ไกลอยู่
เต อันนี้ก็ผ่านการ อ่าไถมาแล้วครับ
จ้ะ
ให้ก็ไถแล้ว
นี่ล่ะผู้อัดเพียงของปีกายเนี่ย
โดย เต
งาน
โดยฝีมือของนี่
คู่โปต้าจ้ะ
<laughs>
ควายเหล็ก
อ่ารถไถนาเดินตามครับ
งาน
ไถแนะนำได้สบายครับบ่คือรถใหญ่
ถ้ามันเป็นดินตมเขาก็ต้องอาศัยรถน้อยนี่นะจ้ะมันสิไปง่ายมาง่ายไถง่ายเพราะว่ามันใส่ตีนเหล็กตีนตะขาบนั่นน่ะ
จ้า
จ้ะเพราะว่าถ้าเป็นรถไถใหญ่นี่มันสิลงยากมันสิลมเฮาไถเฮาใส่ผาน
จ้า
ใส่ผานใส่พีดก็ได้
จ้า
นี่ใส่พีด ใส่พีดในการไถ
จ้า
จ้ะ ถ้ามีผานก็เอาผานผานพวงมันสิแล้วไว้ จังซี่นะจ้ะ
ไถแล้วเฮ็ดจั่งใดต่อ
ไถแล้วแล้วเฮาก็สิคาด เฮามีคาดอยู่
โอ้คาดก่อนเด้
คาดก่อน คาดแล้วแล้วเขาจังค่อยมาเอาไม้น่ะมามอบ
เด้
มอบเพื่อให้พื้นที่มันเรียบราบ พอมอบเสร็จแล้วก็สิเป่งน้ำออก
อ๋อ
ให้น้ำมันออกให้เบิดให้พื้นที่มันเสมอกัน
จ้า
เขาจังค่อยสิเอา เม็ดข้าวมาหว่านเม็ดข้าวที่เราแช่น้ำแล้วน่ะ
อ๋อจ้ะ
แล้วเม็ดข้าวเราก็ต้องแช่น้ำ ไว้สามคืน
แค่สามคืน
ไว้สามคืนแล้วเราจกขึ้นมาไว้อีกสองคืนให้รากมันงอก
อ๋อจ้ะ
จ้ะ เวลาสิเอากล้าแม่นบ่ เราก็ต้องสูบน้ำให้มันเพียงพอจ้ะ สูบให้มันเต็มไร่ก่อน ตอนสูบเนี่ยคือให้มันเต็มไร่ตอนไถเราไถแบบนี้ก็ได้ อันสูบน้ำให้เต็มไร่เพื่อหยังวะติเพื่อเวลาคาดเนี่ยมันจะได้คาดง่าย ถ้ามันมีน้ำครึ่งหนึ่งมีดินครึ่งหนึ่งจั่งซี้เวลาคาดมันคาดยาก คาดมันก็สิเป็นสเปะสปามันก็สิแบบว่ามันบ่ลื่นบ่ไหลจั่งซี้แหมจ้ะเพราะว่า
ก็คือให้ก้อนขี้ดินมันแตกตัว
แม่นให้ก้อนหินมันแตกตัวให้หญ้ามันแบบว่าบ่ให้ฟูให้หยัง
จ้าให้มันลาบ
เวลาคาดเราสิอาศัยให้หญ้านี่มันหลบลงไปในขี้ดินให้มันตายพร้อมจั่งซี้นะ
จ้า
อันนี้คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่อีพ่ออีแม่เขาเฮ็ดมาตั้งแต่ปู่ย่าตายาย
อ่าภูมิปัญญาโบราณ
อืม ภูมิปัญญาโบราณจั่งซี้นะ
เฮ็ดหยังแล้วแม่
เพราะว่าพริตตี้รถไถแล้วเนี่ย
อ๋อเหรอ
เพิ่นจ้างมาเป็นพิเศษ
เด้ คูโบต้าตอน
พญาต้อม เจ้าก็เห็นพริตตี้บ่ พริตตี้รถไถแล้วเนี่ย หายากเลยสาวพริตตี้น่ะเจ้าสิบอก
เออเออ
ตอนนี้พญาต้อมกำลังสิมาคาดจ้ะพญาต้อมคนนี้
คือเราพ่อใหญ่ คือว่าว่าพี่ต้อม
ก็เอาอันคาดมาใส่เหมือนช้าง
ยาย ยายวุ่นไปใส่
ยายอุ่นไปตลาด
เตี๋ย
เติมรถพร้อม
เอาได้บัดนี้
อืม
เอาไป
สาธิตสาธิต
ไว้นี่ละ
เอาได้
ติดบ่ล่ะ
เออ
ติดตัว เกียร์ว่างบ่เนี่ย
วาง
เกี่ยวว่างกันเล่นนั่นเลย
น้ำมันยังไหลอยู่
อันนั้นหลายอยู่แต่ บัดนี้เราก็สิมอบ
มันบ่จมเนาะ
เราก็สิมอบอัน ก่อนจ้ะพี่น้อง โอ้ยเป่งน้ำออกแล้ว น้ำมันหลายโพดบ่
ตรงนี้บ่ถึงน้ำเนี่ย
อืม
เกิดคนโอ้แห้งดีแท้
ตาต้อมค่อยสิหว่านแต่หม้องมันมีน้ำหั่นเด้
เออวัน ตัวใดวังมันมอบได้กะ
ว่านตามใจฉันเด้อ
อืม เพราะว่ายามหลกกล้าเราเป่งเราเป่งน้ำไปใส่มันสิหลกกล้าไง มันก็นอนเฉยแล้วว่าหั่น บอกว่ายายแหลมเป่งน้ำไปท่าแหน่ก็ได้มาเป่งแล้วบ่บอกเนาะสัว
เก็บหญ้าออกเด้อ
ฮะ
มาเก็บหญ้าออกไหม
ไปไหม เนี่ย
เก็บหญ้าพร้อมจ้ะ
แมน
เอาหญ้าตัวใดมันโผล่
จ้ะ
มันพอจะ
มันบ่จมเจ้าเก็บออกตัว
<laughs> เราปวดหนักแล้วพี่แรมนี่
เออเดี๋ยวกินน้ำก่อน
ให้พี่นั่นบอสัน
หึ
น้องเป็นผู้ไทยแบกกล้อง
บ่ไหวดอกกล้องหนักคือจั่งหยังกล้องหนักสามกิโลพู้นเนาะ
<laughs> ตอนนี้เวลาเท่าไหร่พี่แรมนี่ ใกล้เที่ยงแล้ว
ห้าโมงกว่าจ้ะ
<laughs> แดดจ้าครับพี่น้อง อากาศร้อนร้อนบ่คือมื้อเช้านะครับ มื้อเช้าอากาศดีแอมแซม แสงแดดก็งามครับมื้อนี้ ก็บ่ฮู้ว่ามื้อแลงนี่ฝนจะตกบ่แต่ว่าแดดดีดี จะแล้วมีเก็บหญ้า หญ้าที่ฟูขึ้นมา ที่เดขึ้นมา
พ่อใหญ่ต้อมก็บ่บอกนะว่า เก็บหญ้าแหมก็บ่เก็บแล้วก็นอนเฉยแล้ว
<laughs>
นี่หัวหญ้าที่มันบัวนะไอ้แหลม
ฮะ ฮะ โอ้ย ก็ยังก็บ่หูเรื่องตัว
หญ้าวะ
เว้าสกล
ไอ้สกลเนี่ยเขาก็บ่หูเรื่อง
เก็บหญ้าเก็บหญ้า หญ้าที่มันได้นะ เดี๋ยวเก็บขึ้น
เจ็บหญ้าเจ็บหญ้าอยู่พุ่นนะ
อืมพี่น้องท่านผู้ชมผู้ใดที่อยู่สกลครับแปลให้นะครับ <laughs> พอดีได้อั่น ได้ลูกเขยทั้งอันสกลนะครับ <laughs> มาอยู่ทั้งภูเวียง <laughs>
อืมหญ้ายังจังเสีย มันสาวออกจนเคยเห็น ตุ๊กตาเขาจะใส่แดดแท้นี่จะต้อม
นี่ล่ะลูกชาวนาเป็นอย่างนี้ล่ะ
ระวังเป็นสารบาดได้แล้วแม่
เจ้าอยากตากแดดวะ
เออ
ขาย
ฮะ
ขายตัว
ขายนาสิ
เจ้าไปตากแดด
โอ้ยนาแห้งหน่อยๆอยู่สัว
มาเด้อพี่น้อง <laughs> มาซาวหญ้าซอยพี่แรมมี่ ฮ้
มาเด้อจ้า
อนฮ้อนมื้อนี้ แดดฮ้อนนี่แหละ
มาเด้อสิเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว
<laughs>
พี่ไผเอ้ยมาเด้อ
เราเคยเฮ็ด <laughs>
เราไปอยู่ประเทศหยังกันพี่เขาไปอยู่ไสฮะเนเธอร์แลนด์
ฮอลแลนด์ก็ได้บ่
มาอยู่เนเธอร์แลนด์สิฮะ
เนเธอร์แลนด์กับฮอลแลนด์อันเดียวกัน
มันเป็นฮอลแลนด์อันเดียวกันบ่พี่
อันเดียวกัน
โอ้ประเทศเดียวกันเตี่ย
อ่าตกวิชาสังคมนี่เจ้า
โอ้ยเคยไปเรียนแต่ป่าหญ้าอเมซอนพุ่นเนาะ
โอ้ย
ชื่อได้แต่นั่นล่ะ
มนุษย์กินคน
มื้ออื่นพุ่นน่ะฝนมันสิตกไง เป็นวันแห่งนาขวัญมื้ออื่น
เงินวะ
อืม เดี๋ยวเราจะไม่นั่งตรงเดียวไปสู่ กล้าก่อนมันแห่งนาขวัญ
เอาก้อนรวด ได้เบิดละ
เอาก้อนเดียวก้อนหนูว่า
อืม เอาก้อนแล้วก้อน
เจ้าสิมาใส่นิ้วตัวน้อยๆเด้อแม่นเฮ็ดเขาก็อยากลงขี้ตม ลงเด้อ
เอาเอายกไป
ฮะ
เอา
ปาด
ให้มันอันเสมอกันครับ
เดี๋ยว
เออ
เนี่ยตอนใส่ขักแท้
ใส่แรงงานเด็กอีหลี
เออ
ฟังทีเดียวเจ้าก็เบิ่งไหม
ใจ โอ้ยสู ใส่กันยังบ่สู
ไปเออโอ้ยคือแล้วคือแล้ว โอ้ยมันเลยนะเถีย
มันง่ายอยู่บางเจ้าเนี่ย
มันง่ายอยู่บางมันมีน้ำหัน
มันยากมันค่อยพุ่นนะ ป้านขาครับ ยีแข้งปั้น แต่คันดำนาเนี่ยบ่ได้มอบยากดอกพี่น้องเอ้ยดำนาเนี่ยคาดแล้วเราก็นำรถแล้วนะ สูบน้ำใส่เต็มที่นำเลย
บางให้ก็บ่ได้คาดเพราะว่ามันมันแหลว
จ้ะ
บางบางให้เนี่ยดำได้เลย
บางให้กัน อืม
ไถแล้วดำได้เลย
บางให้ก็ โพขี้โพ
แม่น
ปมเปียดปมเปียดเอา
บางให้
บางให้บ่ได้ไถเด้คาดเอาเลย
บางให้
นม
ไถคาดเรียบร้อยแล้วต้องเฝ้าดำคันซั้นมันแก่นก่อน
นั่นจังให้นั่นให้ของพี่แหลมอยู่ตรงกลาง ดำ ดำน้ำใดถ้าบ่ฟ้าวดำนะ มันอันนั้นแหมมันเบมมันบีบบ่ลงนิ้วโป้นะปวดคัก
มันแก่นก่อน มันตกตะกอน
มันมันเป็นดินทราย
อ่ามันตกตะกอนก่อน
มันเบียบมันนั่นก่อน
มัน ก็เลยแน่น
หน้าปีนั้นเนาะอีพอเรา ไถไว้คาดไว้แล้วเราก็ขึ้นไปกินข้าว โอ้ยพอแต่บ่ายโมงมาเนี่ยดำอะไรเลยพี่น้องเอ้ย
ไถไหม
ไถไหมก็บ่ได้
<laughs> เป็นยัง
เพราะว่าดินมันนั่นแล้ว
เฮ็ดจั่งใดมัน
ก็ได้ผสมภาษาดำเอาแล้วเก็บนิ้วโป้
ก็ซัก ซักลุงเอาก็มี
เอว
โอ้เฮ็ดงามแท้ว่ะ
งามคือคนละ
<laughs> สมกับเป็นลูกเขยอั่นไทนาชุมแสงดอก
นั่นบ่ครับ
แม่น
มาแล้วพี่น้องเพื่อนอยากเอวบางห่างหน่อย เป็นฮูลาฮูป
ออกกำลังกาย ตกกล้าแก้โรคโควิด
ไปใส่บ่ได้เนาะ ก็มาตกกาตัวบัดนี้
ตกมาปีนี้พี่น้องเขาก็ ย้ายจากกรุงเทพมาอยู่บ้านหลายครับ มาเฮ็ดนาอยู่บ้านหลาย ทุ่งนาที่เคยว่างเปล่าบ่ได้เฮ็ดหยังนะครับ ไอ้อ้วนควายดอนเคยไปเลี้ยงแบบสบายๆปีนี้บ่ได้เลี้ยงแล้วครับ เพราะว่าคนเฮ็ดนาหมดเลย
เฮ็ดการเกษตรหลาย
แม่นบางคนก็
บางคนเพิ่นก็มาเฮ็ดไร่นาสวนผสม เฮ็ด สวนผัก สวนผลไม้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาปลูกผักเลี้ยงปลาพร้อม
เฮ็ด โคก โคกหนองนาโมเดลนั่นเด้
แม่นเดี๋ยวนี้กำลัง
เฮ็ดหลาย
กำลังฮิตกัน รถแมคโครนี่สะดวกได้เงิน แต่ละมื้อน่ะ ไปขุดโคกหนองนาโมเดล
โอ้ขี้ตมปลวก
ของพี่แหลมก็อยากเฮ็ดอยู่หั่นน่ะก็เลยเฮ็ดโคกหนองน้อยนั่นเด้ <laughs> ให้เลี้ยงปลาอยู่หม้องหั้น
ต้องเฮ็ดดอก แม่เฒ่าจ่มดู ดินพอดีบ่ยาย
พอดีจ้ะ พอดีแบบนี้ แต่ว่ามันติดเขาเราก็ติดพอดี อันต้อง อันนี้ก็อันเราก็สิได้ล้อม ไก่พอดี
บ้านเขาใส่ยาย เพิ่งหันบ่
ก็สิได้ว่านไปซั่นตั่ว
ว่าแบบ ฮะ ฮอดฮอดน้ำนั่นบ่
อืม น้ำมันช่วงเลิกฝนใจเลยบ่หว่านลงดอกย้านน้ำท่วมมันยามนั่น
อืม
มันค่อยไหลโพด
อืม
ของน้ำเลยบ่
หม้องหม้องมีน้ำบ่ต้องหว่านแม่นบ่
เบ้อแม่น
เอาไว้พอดีเราไว้ใส่แซ่กาโลด เฮาเฮาเฮาสิลงไถนาเลยแม่นบ่ฝั่งนั้น
ลงกลางก็ได้
ตัวเล็กๆบางๆไม่เป็นไรหรอก
ไปก่อน ถอดเจิบก่อน
อันโลดว่านคือหม่องใดห่างเขาก็ว่านลงนั่นล่ะ
โอ้
ที่ก็ว่านที่ พอดีก็ว่านพอดี เดี๋ยวเขาพูดว่าเขาก็ถอนเอา
คือได้ยาย
ย่างกลางเลย
ฮะ
มันกว้างย่างละเอาไปเออ
นี่บ่ โอ้
ไปซื้อกลางเลย ตัวหัดไว้ตัว
คือบ่พี่น้องคือบ่คือบ่ คือบ่คือบ่ มาเด้อ มาวานเขาเด้อพี่น้อง
ตอนนี้ก็เวลาเที่ยงแล้วบ่
เที่ยง เที่ยงพอดีจ้ะ
หว่านกล้าตอนเที่ยง
แดดร้อน
ว่านกาเตียง มาบ่ว่านเตียงมันก็สิกล้ามก่อน
แม่นอยู่
ถ้าสิเฮ็ดตาเดียวยังได้สองตา
ประมาณประมาณ พี่แรมมี่โชว์ดิ
จ้า นะพี่น้อง พี่แรมมี่แซ่เขาไว้ สามมือพุ่นน่ะ ยายว่าให้แซ่สองยกสองพี่แรมมี่แซ่แซ่สามยกหนึ่งเนาะ เลื่อนความ มันก็เลยเปลี่ยนเข่าแตกบักจาบเนี่ยพี่น้องอันนี้เราเขาเอิ้นเข่าแตกบักจาบ จ้ะเข่าแตกบักจาบนี่คือคือลักษณะมันสิ กำลังแตกหนอน้อยๆแต่ของยายแล้วที่บ้านเมื่อเช้านี่มันสิเป็นแตกหากแล้ว บ่บ่พี่สิจื่อหม้องบ่ได้ว่าหนูว่าหม้องใด
พี่แรมมี่เฮ็ดหยัง
เล่นขี้ตม
หว่านแล้วแล้วติ
ยังอยู่หน่อยหนึ่ง อันเป่งฟางน้ำ
ติ
อืมมันเล่นขี้ตมซื่อเด้อ เป่งน้ำนำ
พู้นยายหว่าน คือบ่ซอยยายน่ะ
เดี๋ยว เป่งน้ำก่อน
มันพอดีเราก็พอดีนั่นว่า ว่าพอดีไปของเขาว่า